เพื่อแบบเดี๋ยวลงวันไหนก็ได้กลับไปดูคลิปตัวเอง
อี
มาไกลมากเลยเนี่ย
ไกล
มาตัดเล็บขบโดยเฉพาะ
นี่แหละ
ตัดตรงอย่างเดียวเลยเพราะว่า
ลึกนะเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นข้างแน่นมาก
แน่น
ฟิต
เล็บเน่าเลย
อืม
เล็บเน่าเลย
เล็บเน่าเลย
นิดนึงนะมันลึกเนี่ย
ลึกมาก
โอ้ my god
อ่าเดี๋ยวก็
โอ้ my god
ออกแล้วเหรอ
จ้ะออกแล้วนี่
โอ้โห
โอ้โหกำมาเลย
ให้ดูว่า
โบใช่
ก็ป้าก็บอกแล้วว่ามันใหญ่ข้างนี้ไม่มีใครสามารถออกได้
ข้างในมัน
ร้าน ใหญ่มากทีเดียว
นี่เป็นการงัดแบบทีเดียวไม่ยืดเยื้อไม่ซ้ำแซะจบข่าวอันนี้ให้เห็นว่าข้างในหมดแล้ว
เออ
กล้องซูมดูได้โอเคเสร็จแน่แค่นี้เนี่ย
เออ